Are you ready to go? How are you doing, girl? How are you doing, boy? What if you know you tell us how are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Let's bring it all together. How are you doing tonight?
โอเคครับ เดี๋ยวเช้านี้เรามี plan นะครับ ก็เดี๋ยวนัดไปกับคุณครูต่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินทางไปด้วยน้องเวฟประวานร้อยยี่สิบห้าของผมนะครับ ก็เดี๋ยวจะมี plan เดินทางกันไปสำรวจเส้นทาง แถวริมทะเลนะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในเขตบ้านผมนะ ก็คืออยู่แบบโซนสมุทรสงครามนะครับ ก็ไม่ได้ออกนอกพื้นที่นะ อย่าว่ากันนะครับ ก็คือจะพาไปดูจุด camping ใหม่ๆ ซึ่งมันก็อยู่ริมทะเลแล้วก็ไม่ได้ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ไปวุ่นวายกับ คนหมู่มากนะครับ ก็เป็นจุดที่แบบว่าสงบสงบนะครับ ก็เดี๋ยวพาดูชมบรรยากาศความสวยงามของสองข้างทางแล้วกัน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็คือเวฟทั้งใจจริงๆนะ Honda Wave นี่คือแบบ ขี่สนุกมากเลยนะครับ ก็ใช้เวฟเป็นเป็นหลักนะครับ ส่วน Forza ก็ช่วงนี้ให้น้องพักก่อนนะครับ ไม่ค่อยได้ขับนะรถใหญ่มันค่อนข้างจะ ขับยากนิดนึงหมายถึงว่าการน้ำหนักรถนะนะ แต่เราใช้ช่วงเนี้ย มาไม่ได้เดินทางไกลก็มาเป็นเวฟเนี่ยขี่สนุกที่สุดละ เดี๋ยวจะเจอคุณต่อยนะคุณต่อยก็ขับเวฟร้อยยี่ห้าตัวหัวเถิกนะครับในรุ่นเดียวกับที่บ้านผมมีคันหนึ่ง โอเคแล้วเดี๋ยวดูบรรยากาศความสวยงามแถวๆสมุทรสงครามนะครับ ก็ ริมทะเลสวยๆแล้วเดี๋ยว เอาทริปนิดนึงแล้วกันก็อย่าเรียกว่าเอาทริปแล้วกันก็แบบว่าเหมือนแค่ขับไปดูสำรวจเส้นทางแล้วก็กลับนะครับ ประมาณนี้นะ ไม่ดราม่าเด้อโอเคนะครับ ตอนนี้ก็มารอคุณต่อยที่ใต้สะพานนะครับ ก็ กำลังนั่งดูเบลิเฟอร์อยู่นะครับ ก็ อารมณ์ feel feel เหมือนนั่งรอ <laughs> รอทริปนะ นั่งเหมือนนั่งรอเราบนรถยนต์เลยนะครับ ก็กินน้ำกับ หมูปิ้ง เดี๋ยวทริปนี้ สาย chill เวฟสาย chill นะครับ สำหรับเอาใจคนที่ชอบเวฟแล้วก็ เที่ยวใกล้บ้านในบริเวณบ้านนะ แล้วก็ เป็นที่ที่ไม่ได้ไปชุมชนนะครับต้องแจ้งแบบนี้ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวรอ คุณต่อยน่าจะใกล้มาแล้วล่ะ นะ ก็บอร์ดใหม่ผมก็เหมือนเดิมนะมีโทรศัพท์ มีความเร็ว จี พี เอส แล้วก็มีนาฬิกา แล้วก็มีอุณหภูมิแบบนี้ ก็คือเวลาเราเดินทางนะครับ ก็มีชิลบังให้ ก็โอเคสำหรับการเดินทางนะคุณต่อยน่าจะมาแล้วล่ะ โอเคครับผมคุณกันการเดินทางนะ ก็เก็บวิดีโอเป็นบางส่วนนะครับ แต่ว่าไม่ได้เก็บทั้งหมดนะ แล้วเดี๋ยวตรงไหนสำคัญสำคัญก็จะจอดถ่ายให้นะครับ โอเค โอเคนี้เราอยู่ที่ Max Camp นะครับ พักฟรีแค่มี Max Card นะครับ ก็เอาใจสายเดินทางนะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมพามาดูนี่เราอยู่ที่ปากท่อนะ เป็น พี ที ตรงปากท่อนะครับ โอเคเดี๋ยวมาเดินดูก็จะมี เขามีอะไรให้บ้างเนี่ย อ๋อ ก็เป็นที่เปิดโล่งนะครับ แล้วก็ มีโต๊ะ โต๊ะนะครับ มีเครื่องซักผ้าให้ มีทีวี สำหรับ อะไรเนี่ยสำหรับใส่รีโมทอ๋อ นะครับก็ประมาณนี้นี่คือ Max Camp นะก็คือของเป็นบริการของทาง พี ที นะ ก็คืออุ้ยนี่คืออะไรใช้อะไรใช้การ์ดแตะเหรอ อ๋อถ้าใช้การ์ด พี ที ก็คือแตะแล้วก็ซักผ้าได้ฟรีเหรอ เอาเนี่ยบัตรสมาชิก อ๋อโอเคนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเดินทางแล้วก็เจอ Max Camp ก็เข้ามาได้แล้วก็มีที่นอน แต่เขาก็เป็น Max Camp จริงๆนะนี่ คือทุกอย่างจะใช้การ์ดหมดเลยนี่แบบนี้ ก็คือว่าเอาการ์ดมาแตะแล้วก็จะมีสิทธิ์ในการใช้ไฟฟ้าบริเวณนี้แต่เตียงเติงก็คงจะได้อยู่แล้วแหละ โอเคก็เป็นบริการดีๆของแม็กนะพอดีผมก็เดินทางสายเดินทางเหมือนกันพอเจอแคมป์อะไรแบบนี้มันก็เลยต้องเข้ามาถ่ายให้เพื่อนๆดูสักหน่อยหนึ่งนะ เนี่ย ปลั๊กก็แบบอินเตอร์มากเลยนะ ดิจิตอลมากเลยโอเค ก็เป็นที่พักของคนทั่วไปได้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวตอนนี้มาตอนนี้มาถึงแถวปากท่อแล้วครับคุณต่อยนะ โอเคครับเดินทางกันต่อ
ตอนนี้นะครับพวกเราก็มุ่งหน้าสู่บางตะบูนนะครับก็เป็นพื้นที่ทะเลติดต่อกับจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็เป็นเส้นทางชิลๆแบบเลาะริมทะเลมีซีนสวยๆนะครับที่นี่ก็บอกเลยว่าเป็นสวรรค์ของนักมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะครับโดยบรรยากาศของที่นี่นะเขาจะวิ่งเลาะบนถนนที่แบบว่าเรียบกริบนะครับแล้วก็บรรยากาศสองข้างทางก็เป็น สไตล์แบบ นาเกลือนะครับซึ่งแต่ว่าช่วงนี้ที่เรามาเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้มีการทำนาเกลือนะครับก็ความสวยงามก็อาจจะดูลดน้อยลงไปบ้างนะแต่ก็ยังถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีงามนะครับโดยตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราซีนข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะแวะกันบนสะพานนะครับแล้วก็ถ่ายภาพมุมสูงบนสะพานของสถานที่เที่ยวที่นี่นะครับก็เก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆกันเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิป survey เส้นทางนะครับก็อาจจะมีข้อมูลน้อยสักนิดนึงนะครับโอเค
ครับตอนนี้เรามาถึงสะพานนะครับคือทางด่วนซ้ายมือเลยครับ นี่ขึ้นทางด่วนซ้ายมือตรงนี้เข้าชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายไว้ โอ้ โอ้โหเรือกำลังออกเลย โอ้นี่น้ำลงนะครับ โอ้โหเป็นไงครับผู้ต่อย บรรยากาศสุดยอดที่ครับตอนนี้อยู่บนกลางสะพานเฉลิมพระเกียรตินะครับ โอ้โห
ฝั่งนี้ก็เป็นหมู่บ้านชาวประมงนะครับถ้าเกิดว่าเรามาแบบนี้ก็แวะ ชิลๆดูวิวสวยๆได้เดี๋ยวเก็บภาพ อันนี้มันเป็นทริปแบบมา survey นะก็ไม่ได้จอดอะไรนานนะครับเดี๋ยวก็จะเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆแล้วก็เอาลงไปลงที่เพจนะใครที่ชื่นชอบภาพสวยๆเดี๋ยวเอากล้องดีๆถ่ายภาพไม่ได้ออกมา งามๆนะครับผมกับ วิถีชีวิตหมู่บ้านนะครับชาวบางตะบูนบริเวณนี้นะครับก็ นี่ก็เป็นปากน้ำไหลมานี่ปึ๊บออกไปด้านนู้นเป็นทะเลนะครับโอ้โห ตรงนี้ก็จะเห็นด้านนู้นก็จะเป็นเหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เป็นเหมือนไว้ตกปลาของชาวบ้านเขาว่าเหมือนที่พัก นะครับ นี่ก็เห็นวิถีชาวบ้านคุณลุงกำลัง ออกเรือไปหาปลานะครับโอ้โห บรรยากาศเป็นไงบ้างครับวันนี้ก็เอาริมทะเลมาฝากเพื่อนๆนะครับทริปเดี๋ยวนี้เราก็เดินทางไปไหนลำบากนะก็ต้องมาในแหล่งประเภทอย่างนี้แหละ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับที่เห็นเป็นเรืออยู่ทางมุมขวา นะครับ อันนี้เป็นร้านอาหารนะแล้วเขาก็จะแบบว่ามีทางเดินริมเลาะป่ากงกลางเข้าไปด้านในนะครับ โอเคเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับบริเวณนี้ก็ เป็นที่สัญจรของชาวบ้านเป็นข้ามแบบว่าออกปากทะเลไปนะ นี่มากับน้องเวฟประวานนะครับกับ เวฟร้อยยี่สิบห้า หัวเถิกครับของครูต่อยนะวันนี้ก็เดินทางด้วยเวฟกันนะครับ โอ้เสียงเรือเดินทางแล้วไปดู ก็ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็เป็นบ้านของนกนางแอ่นนะครับที่นี่เขามีธุรกิจในการทำรังนกนะฮะก็ปลูกตึกกันให้นกอยู่กันนะครับก็ที่เห็นตรงนี้ก็คือเป็นบ้านของนกทั้งนั้นเลยนะครับก็เป็นอะไรที่แปลกตาสำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมาอย่างผมนะฮะ ตอนนี้เรามาเข้ามาในซอยตรงปากทะเลนะครับก็จะเป็นจุดหมายที่เราคิดว่าเราจะ camping กันในบริเวณด้านหลังนะครับ ก็จะวิ่งผ่านวัดนะครับตรงนี้ ครับวัดตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันมีการผุพังบ้างนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับทะเลนะ เส้นทางก็จะวิ่งเข้ามาในทางบ้านของชาวของชาวบ้านนะครับบริเวณนี้เลย ก็มีร้านค้าขนมตรงนี้โอเค แล้วข้ามสะพานตรงนี้ครับ โอ้โห เราก็จะวิ่งเลาะริม เป็นถนนคอนกรีตแบบนี้นะครับ
ก็มาข้างหลังก็จะเป็นโซนของ อ่า ก็เป็นเหมือนนาเกลือของเขาเหมือนกันนะ ก็ล้อเข้ามาเรื่อยๆนะครับมากับปลาวาฬนะครับผม ซ้ายนะครับ มีหมาน้อยด้วย โอ้โหนี้ เอายาวๆกันไปเลย โดยตรงนี้ก็เป็นช่วงบ้านปากทะเลนะครับก็มีเส้นทางที่ติดกับทะเลโดยทางตรงนี้ผมเข้ามาเจอโดยบังเอิญนะครับก็เลยแวะเข้ามาคิดว่าจะมา camping กันบริเวณนี้นะครับก็เป็นจุดที่น่าสนใจหนึ่งที่นะครับลองดูบรรยากาศครับ เส้นทางเลย นี่ครับก็เดี๋ยวขับไปกับคุณต่อยนะครับ ก็เป็นมา survey เส้นทางมา camping กันนะที่ปากทะเล แถวแถวอาแหลมผักเบี้ยนะครับนี่ก็จะเป็น บรรยากาศนะครับสาย road trip อย่างพวกเรานะมากันง่ายๆเรื่อยๆชิวๆแบบนี้นะครับ วันนี้น่าจะเป็น ยุ้งเก็บ เกลือเก่าเขานะครับ พอไม่ได้ใช้แล้วก็เป็นแบบนั้น ต้นที่ขึ้นข้างๆนี่ผมไม่แน่ใจมันเป็นเหมือนแบบชะครามนะ ไม่แน่ใจนะ แต่ผมเคยกินมันกินได้นะถ้าแบบยอดอ่อนๆของมันอะ นี่ครับเดินทางด้วยครับด้านหน้านู้นเป็นทะเลแล้ว เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม แต่ก่อนตรงนี้มันจะมีต้นโกงกางอยู่นะนี่ ดูครับ ก็มีการทำคืออ่าอะไรอะการคลื่นชายฝั่งนะครับและนี่ก็เป็นที่ฉันบอกเนี่ย สไลด์อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกันนะครับโอเค ไปพักผ่อนแป๊บนึงตรงนู้นล้มๆริมทะเล รถรถจอดตรงนู้นไหมเข้าไปข้างในหน่อยไหม เข้าไปข้างในหน่อยไหม ในมุมซ้ายหน่อยก็ได้ตรงเนี้ยโอเคครับ ระวังจมทรายนะขาตั้งคุณต่อย โอเคครับตอนนี้เราก็ welcome to ปากทะเล นะบริเวณแถวก่อนถึง แหลมผักเบี้ยนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่ว่าสวยอยู่นะอันนี้ก็มา survey กับผู้ต่อยนะครับกับเส้นทางมา camping กันดู ก็เขาทำใหม่ตรงนี้มีศาลนะครับสาธุนะครับ
ตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดกันทะเลเอ้ยกันคลื่นทะเลพัดเข้ามาเป็นไม้นะครับก็ดูสวยดีแล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นปูน นะครับ หรือหินวะหินวะเอ้ยปูนวะปูนนะครับ ก็เดินมาสำรวจบริเวณรอบๆบริเวณนี้นะครับก็ดูท้องฟ้าดิ สวยแล้วก็สามารถมา camping ได้ แต่ไม่แน่ใจว่าช่วงโควิดเนี่ยเขาให้หรือเปล่า แต่อย่างตอนนี้คือเพื่อนๆเห็นว่าก็จะมีมุมนี้ จอดรถแล้วก็เป็นสะพาน ยาวลงไปตรงนู้นจะเป็น อ่าศาลาริมทะเลนะครับก็ที่คุณต่อยเดินไปนะก็มีพี่เขานั่งอยู่คนหนึ่ง ตรงนั้นก็จะเป็นวิวจุดชมทะเลได้แต่ว่าช่วงนี้ถ้าเห็นว่าทะเลเนี่ยมันลงเห็นไหม มันก็เลยอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็สวยไปอีกแบบนะเพราะว่ามันก็ เห็นด้านล่างตรงนี้นี่ โอ้ ก็มาหาปูหาปลาโหตรงนี้ก็เห็นนะเห็นมีสัตว์น้ำด้วยนะครับ เป็นไงสวยไหม นี่มุมนี้เวฟประวานสองคันไม่ใช่เวฟประวานกับ เวฟ หัวเถิกนะครับร้อยยี่สิบห้าของเราสองคันสวยงามมากนะครับจอดอยู่บนเนินวิ่งมาก็จะตรงนี้ถึงราชบุรีก็น่าจะมาสามสิบ ถึงสี่สิบโลได้ นะครับ โอเคเดี๋ยวเก็บภาพความงามบริเวณรอบๆตรงนี้มาฝากเพื่อนๆแล้วกันนะครับก็คิดว่าน่าจะ ชื่นชอบแล้วก็เป็น พื้นที่ที่เพื่อนๆก็เมมไว้แล้วกันแล้วเดี๋ยววันไหนที่มันบรรยากาศมันดีนะครับก็ จะมา camping หรือจะมาอะไรก็ก็ได้ก็คิดว่าผมก็มา survey เส้นทางไว้กับเพื่อนๆเดี๋ยวผมปักหมุด ไว้ในคอมเมนต์ที่หนึ่งใครอยากจะตามรอยก็ไปดูคอมเมนต์ที่หนึ่งแล้วฝากกดไลค์หนึ่งไลค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันในการทำช่องนะครับโอเคเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศสวยๆของ ปากทะเลแหลมพักเบี้ยครับผมเย้
บอกว่าไงวะ
ไปเที่ยวได้พี่ถ้าเดินทะลุป่าไปมันจะเป็นทางเดิน
เหรอ
ครับ
มุมอ่ะ อ๋อ มันจะเยอะจะมันจะเข้ากับตา โอ้ยมันเข้าตาอย่างปวด ตาว่ามันเยอะ ลำบาก ต้องปีนไง
จากหาด ออกมาจาก ไอ้ถังถังไอ้ถังเบี้ย
เออ โอ้โห เหรอ เออ นี่หาดทรายเม็ดแรก หาดทรายเม็ดแรก หาดทรายเม็ดแรก
อ๋อ
ต้องเปลี่ยนดินเนี่ย นี่มารถยนต์ เคยมาก่อนเนี่ย หายไปที่ก่อน มีตรงยุคเลยเนี่ย แต่ว่าต้องเตรียมอะไรก่อน เตรียมอะไรมากินเตรียมอะไรมาทำไม่งั้น ปากซอยนู้นมีร้านค้ามั้ง มี โอ้ตรงเมื่อกี้ตรงข้ามสะพานตรงนั้นมีร้านขายของชำ
เรียบร้อยครับตอนนี้เราก็มาปิดทริปการเดินทางมาสำรวจ ที่ camping ใหม่ของพวกเรานะแต่ว่าต้องรอเวลาที่เหมาะสมแล้วมาครับเป็นไงคุณต่อยสถานที่ตรงนี้
ใช้ได้เลยครับ
ผ่านไหมครับผ่านไหมฮะ
ผมว่าได้ได้ได้ไม่อันตรายถามถามน้องแล้วว่า สามารถจะมากางเต็นท์นอนได้ไม่ไม่
แล้วก็ตรงนี้สามารถเดิน
ไม่มีวัยรุ่นวัยรุ่นได้ได้หมด
เดินเข้าไปได้ด้วย ใช่ไหมที่เขาบอกมีทาง
อะไรนะพี่
เข้าไปเที่ยวในป่าโกงกางได้ครับก็แล้วแต่
แนวนี้แนวนี้ผมว่าแนวนี้สวย
แต่ฝั่งนี้สวยเนาะ
แล้วเนี่ยเอารถเอารถเข้าตรงนี้ได้ไปจอดตรงนู้นเลย
เออขี่เข้าไปสายเราไหม
หลบหลบด้วยหลบคนด้วย
ลองไหมลองไหมลองไหม
เข้าไปลองเข้าไปดูเอา
เราไหวไปแล้วครับโอเคครับก็เดี๋ยว
ช่างไม้เหรอช่างไม้เหรอขับไปเรื่อยๆ
ประมาณนี้นะเส้นทางก็เหล่าๆนี้นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะลอง
อ๋อ
คราวหน้านะครับถ้าเกิดว่ามีเวลา camping เพื่อนก็จะได้เห็นการ camping สไตล์แบบริมทะเลดูบ้าง
โอเคไปเดี๋ยวกำลังกลับแล้ว ครับผม
ว่าจะเป็นยังไงนะโอเคคลิปนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณนี้กันก็ ปากทะเลแถวๆเออเขาเรียกว่าอะไรนะผมจำไม่ได้ละ อ่าแหลมผักเบี้ยนะครับก็เป็นหนึ่งจุดที่ก็สวยงามเหมือนกันแล้วก็ยังคงเป็นธรรมชาติแล้วก็ป่าห่างไกลจากผู้คนนะครับ แต่ว่าหมายที่น่าจะ camping อยู่ฝั่งนู้นนะครับน่าจะเป็นโซนนู้นน่ามากกว่า โอเคเดี๋ยวเดินทางกลับกันแล้วแล้วเดี๋ยววันนี้ก็ thank you ผู้ต่อยด้วยนะคะที่มาเป็น buddy ในการออกทริปคู่กันกับเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Series ในครั้งนี้โอเคครับบ๊ายบาย
รอดนะ
บายผม
ครับผมบ๊ายบายครับ
สวยจริงนะ เนี่ยกันอันนี้เพิ่งสร้างไม่ถึงปีนะไอที่เป็นเอาไม้ไผ่มาปักเนี่ย
อืมใช่ เพราะว่าคราวที่แล้วโดนพายุไป
ก็คือตรงนี้พังหมดเลย
ใช่เนี่ยตรงปูนเนี่ยตรงปูนเนี่ยบ่อปูนไล่ไล่โดนไล่มา แตก
อ๋อคือมันแตกเลย
แตกหมดเลย
โอ้โห โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
Are you ready to go? How are you doing, girl? How are you doing, boy? What you know you tell us. How are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Let's bring it all together. How are you doing tonight?